สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ
นี่เขาทาสีบ้านเหรอ
ครับ
มาฟังตาทะตาซานนะคะ
เออ แต่ไม่รู้ไปไหนไม่บอกตาเลย
ครับ
เมย์นั่งด้วยไหมล่ะให้พี่ถือให้ไหม
อืม ทั้งทั้งยายทั้งนาเต
ถือให้ก็ได้
ครับ
ป้าแตนน้ำฝน
อืม
ขึ้นรถไป
ครับ
ไม่รู้ไปไหน เออ เราก็สีข้าวเสร็จเราก็มานี่แหละมาหา
ครับ
มาหาเมเดนี่แหละ
ครับ
คือมันเป็นเป็นอย่างนี้นะ
ครับ
ที่ลูกหลานแนะนำตา
ครับ
เออ ในเรื่องทำ YouTube
ครับ
ทีนี้ตาก็ตาก็ได้ได้สำเร็จผลแล้ว
ครับ
อืม โอ้ก็มาขอบคุณเน่งด้วย ขอบคุณ
ครับผม
น้องหลานเมย์ด้วยเออ
ครับผมครับครับ
ที่แนะน
อ๋อ นี่นะคะหลานเม
ครับ
ำแต่ก่อนตาก็ไม่ไม่เข้าใจไม่เชื่อก็อาศัยลูกหลานนี่แหละ
ย์นะคะ
ครับ
ก็ก็ได้แนะนำทำอย่างนั้นนะตาทำอย่างนี้นะตา
ครับ
พอตารู้สึกตา ตาได้ค่าอะไรต่างๆแล้ว
ครับ
ตาก็นึกถึงบุญคุณ
ครับ
ตาก็เลยมาขอบคุณ
ครับ
มาขอบคุณลูกหลานนี่แหละ ที่ช่วย
ครับ
ใช่
ครับ
อืม ดีใจนะ ตาดีใจ
ครับ
อืม อืม
ก็
ก็
คือก่อนที่ผมจะมาทำ YouTube ที่บ้านลุงพล
ครับ
ก็มีหลายคนก็ทำเรื่องราวเกี่ยวกับตาเนาะ
ใช่
ทำเรื่องราวเกี่ยวกับตายายสมควรหลายๆคนในครอบครัวของตาแต่ว่ามันเป็นสื่อที่มาจากทางเดียว
ครับ ครับ ใช่
จากฝั่งนั้นเขาพูดโดยที่เขาบางทีเขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ทีนี้พอผมมีโอกาสที่จะแนะนำให้ตาถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของตาจริงๆ
อืม อืม
เขาก็จะได้เห็นตัวตนของตา
อืม
ผมก็รู้สึกว่าผมก็ดีใจที่ที่สังคมแล้วก็โซเชียลเขาก็ได้เห็นตาจริงๆที่เป็นตาจากตัวตน
ใช่ อืมอืม
ที่มาถ่ายทอดจากกล้องของตาเองเนาะ
ใช่ นั่นแหละ
ตรงนั้นน่ะมันคือจุดเป้าหมายหลักๆที่ผมผมคิดถึงผมก็เลยพยายามที่จะอยากให้ตาทำ YouTube
ตาก็นึกอยู่นะว่า
ส่วน ครับ
เอ้าเราแก่แล้วเราอายุเยอะแล้วเราทำ
<laughs>
YouTube แล้วจะมีใครเข้าไปดูเรา
ครับ
แล้วพอเวลาตาลงคลิปลงอะไรเขาเข้าไปดู
ใช่ใช่ครับ
เออแล้วเขาเขาว่าเขาสงสารตา
อืม
อืม ตาน่ารักมาก ตาน่าสงสารมากอย่างนั้นอย่างนี้นะเขาคอมเมนต์มาหาตา
ครับ
ตาก็เออนี่แหละมันมันมันเลย
ครับ
ตาก็ก็มีมีลูกหลาน เอฟ ซี ลูกหลานเขาแหละเขาให้กำลังใจมาเขาเขาเขาไม่ได้มาเห็นด้วยด้วยตัวเขาเขาเขาดูทางกล้องดูทางอะไร
อืม ครับ ครับ
อืมเขาเขาก็เสมือนเสมือนดูจริงนั่นแหละเขาว่า
ครับ
อืม ตาก็ดีใจ เมื่อเมื่อวานวันที่เท่าไหร่ยี่สิบเก้านั่นแหละ ตาก็ได้รับนั่นแหละค่า
ครับ ครับ จาก YouTube
ค่าที่เออ ที่เราทำไปนะ
ครับ
ก็ถึงไม่มากเราก็ดีใจเออถึงได้ไม่มากเราก็ดีใจ
ครับ
เพราะว่า เขาไม่เคยไม่เคยนึกไม่เคยเออไม่เคยไม่เคยนึกถึงเลยว่าเราจะมายืนอยู่จุดจุดนี้นะ
ไม่เคยนึกใช่ไหม ครับ
เออ แม้แต่โทรศัพท์เรายัง
อืม
เรายังทำไม่เป็น
อืม
ทีนี้เรายังมาทำ YouTube เป็น
ครับ
โอ้ตาก็ดีใจ ตาก็นึกว่านึกเห็นแต่นี้แหละเพราะว่าตั้งแต่ที่แรกมาก็
อืม
ก็มาหามาหาเน่งนั่นแหละอืม
ครับ
ก่อนจะรู้รู้จักชื่อเน่งก็ตาก็ได้สามล้อคันนี้แหละ
อืม
ว่าเขาเขาซื้อผ่านช่องของเน่ง
ครับ
ฝากมาให้ตาชาญ
ครับ
ตาชาญก็ได้ ได้ทำได้เอาสามล้อนี่มาตัก รับบาตรทุกวันอ่า
แม่น้อยพิษณุโลก
อ่า เอ
ครับผมพิษณุโลก
อป้าน้อยนะ
ป้าน้อยป้าน้อยครับผม
ป้านกน้อยป้านก
ไม่ใช่ป้านก
ป้านกน้อยอ่าที่ที่แกเอ่อ
พุทธชินราช
ใช่ใช่นั่น
ใช่ใช่
โอ
แหละครับ ค้นนั้นแหละครับ
เคย อืมถ้าถ้าเป็นผู้คนนั้นนะ เคยโทรศัพท์คุยกันครั้งหนึ่งตอน
ครับ
ตอนเอาพระพุทธชินราชมา
ครับ
เออมาลงที่หน้าบ้านตา
ใช่คนนั้นแหละครับ
เอ
คนนั้นคนเดียวกัน
ออืม
อืม
ก็ตาก็ขอบคุณไปผ่านช่อง
ครับ
ไปแล้ว ดูมันเยอะเถอะเนาะ
ยุงเยอะครับช่วงนี้
ช่วงนี้ยุงเยอะค่ะตา
ยุงเยอะช่วง
ช่วงนี้เยอะ
ต้องอีกชั่วโมงหนึ่ง
หัวค่ำ
ก็ก็ดีใจกว่าตานะครับผมที่ที่
ครับ ครับ
เอ่อทำตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์จนเอ่อทำประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ขึ้นมา
ใช่
แล้วก็คือทุกอย่างก็เกิด เพราะว่าเขาก็รักตานั่นแหละเขาถึงมาดูมาอะไรเกิดขึ้นมาถ้าเขาไม่ได้รักเรามันก็คงมาไม่ถึงจุดนี้
อื ม ใช่ ใช่
เนาะจาก เอฟ ซี นั่นแหละ
ใช่
ที่เขารักเรา
จาก เอฟ ซี ของป้าแตนลุงพล เอฟซีของนี่แหละลูกหลานทั้งหมดนี่แหละเออที่เขาเข้ามาดูให้เขามา
ครับ ครับ ครับ
เขาคอมเมนต์เขามาให้กำลังใจเออตา
ใช่มาให้กำลังใจ
เออ แม้แต่ลูกเน่งก็
ครับ
ก็ให้กำลังใจตามาตลอดแล้วก็ให้ความ
ครับ
รู้มาตลอดเออ
ให้ความรู้ให้ความช่วยเหลือนะตา
ทำอย่างนั้นนะตา เออใช่
ครับ
เนาะเราก็ไม่รู้นะเราเป็นคน
ครับ
ใช่อืมถ้าหากไม่มี
บ้านๆนะคะเราต้องได้อาศัยถามช่องเมเดนะมีน้ำใจตลอด
ไม่มีมีเดก็ตาก็ ไม่ได้นะตรงนี้
<laughs>
เออตาก็นึกเออวันไหนวันหนึ่งเดี๋ยวตาไปขอบคุณนะตาพอตาได้รับแล้วแล้วก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรเลยนะ
ครับ อืมแปลกมากเลยของตานี่แบบ
เออเออ
ใช่
ผ่านฉลุยเลย
ผ่านทุก
ผ่าน
จรวดเลย
อย่าง
ผ่านไปเลย
เนาะเหมือนจรวดเลยเนาะ
เออพูดพูดไปเลยแล้วก็ก็ดีนะ
อืม
ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ตาก็มามาแค่นี้นะเออั
ครับคร บ
อืม
อายุมั่นขวัญยืนนะ
ครับ
อย่า
เออ
อายุ
อวยพรให้
ก็ขอ
มั่นขวัญยืน
หน่อย
เออขอ
ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกหลานบ้านกกอก
เออไม่เป็นไรเออขอนั่นแหละนั่นแหละก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลาน
นั่นแหละ
ตา
เด้อ
ครับ
กอด
เป็น
ครับเป็นลูก
พี่เน่งหน่อย
เลยแหละ
เป็นหลาน
ค่ะ
ฮะ
กอดพี่เน่งหน่อยค่ะ
เป็นเลยแหละเป็นลูกหลานเลยแหละ
เอาก่อนก่อน
กอดพี่เน่งหน่อยค่ะ
อ๋อก่อนที่หนึ่งค่ะ
ตาก็
โอ้
ตาก็
ถือ
ก่อนเองจังหน่อยนะวะ
อ่าครับ
ถือว่าสำเร็จแล้วเนาะ
เออนี่แหละสี
สาธุครับ
อืมอ่าขอบคุณมากขอบคุณ
ผมจ้าบมากเลย
ดีใจ
มาก
สีผมจ้า
ดีใจกับคุณตาด้วยเด้อ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ
ครับ
ค่ะ
จ้า
ครับ
ดีใจกับคุณตาแล้วก็ต้องขอบคุณนะคะช่องมีดีสตอรี่นะคะ
เมื่อคืนเมื่อคืนนะแต่ เอาเนื้อย่างมาให้กินตาได้เงินตาตาทำยกกล้ามโอ้คนเข้าไปดูนะแต่แป๊บเดียวเจ็ดหมื่น
โอ
อืม
้
คลิปเดียว
เอฟ ซีเอฟ ซี เหนียวแน่น
เอฟ ซี เอฟ ซี เหนียวแน่น
ค่ะเอฟ ซี
ครับ
นะคะ
เหนียวแน่นมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณนะลูกหลานทุกคันนะครับขอบคุณนะครับ
คร บ ตา
เอาจริงนะตานะ
ตาเข้าไปดูบ้านสักหน่อยไหมเดี๋ยว
ไปไปเข้าไป
เอ
นี
อ
เพิ่งทาสี
่เข้าไปดูบ้าน
เพิ่งทาสี
อืมอืม
บ้านสวยนะคะ
แล้วถ้าได้เลิกขึ้นบ้านใหม่มาอีกนะตา
เดี๋ยวตาก็
เออขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอ๋อ
โอ้ขึ้นบ้านใหม่ก็ต้องเป็นออกพรรษาแหละ
เอาพรรษาครับ
นึกว่าขึ้นขึ้นมาอีก
เออ
เดินเดินเข้าไปเลยตาเพราะว่าไม่ได้
แต่ใส่รองเท้าเข้าไปเลยเนาะยังไม่ยังไม่เสร็จเนาะ
นี่นะคะเราเดินตาก็เข้าไปชมบ้านใหม่ของคุณเหน่งนะคะ
แล้วก็เป็นสี
คุณจะมา
แดงเสือ
ทำช่วย
โอ้
นี่นะคะ สวยไหมตา
สวยเนาะ
แล้วทาเองได้ไหมนี่
สวยไหม
ทาเองครับอันนี้พี่นิวช่วยทาให้
เอง พี่นิวช่วยตา
พี่นิวทาเองตัดทุกอย่างเลยครับผม ผมก็เป็นลูกมือแก
เป็น
ดูรอบๆบ้านนะคะสีเย็นตามากๆเลยนะคะ
เหมือนเหมือนเนรมิตเลยนะเนาะ
เนรมิต
เหมือนบ้านเหมือนบ้านเนรมิตเลยนะนี่
ช่องนี้ มีน้ำใจจริงๆนะคะมีน้ำใจ
เออช่างก็อยู่กับตัวบ้าน
ครับ
บ้านกกอกนะคะ
เออ
ก็มีทำทั้งหมดประมาณเกือบสิบห้าคนช่างที่ทำที่นี่
ค่ะ
เออ
ช่างคนละ
ช่าง
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ตัวดูดดูดดูดเอ่อเขาเรียกว่าดูดอากาศออก
ดูด
บางที
ระบายอากาศ
ระบายอากาศ บางทีมันจะมีกลิ่นอับหรือว่าความชื้นหรือว่าอะไรเงี้ยเราก็ดูดออกไปแล้วมันก็
เออ เออ
ลมเย็นมันก็เข้ามาด้วย
เออ
ครับ ก็
ไม่ได้ไม่ได้มีแอร์ไหมนี่
เดี๋ยวจะติดแอร์ครับอ่าอ่าจะติด้แอร์
โอ ถ้าไม่ติดแอร์หน้าร้อนเนาะเออหน้าร้อนก็
ร้อนร้อนร้อน อืม
บ้าน
ติดบ้าน ก็ประมาณนี้ครับ
ครับเดี๋ยว เออเดี๋ยวก็จะมาจะมาเล่น
ครับ
เรื่อยๆโอ้มีบ้านใหม่
ครับ เดี๋ยวเซ็นทาน
หลวงตา
ตาตาดีใจกับลูกหลานเด้อ
ครับผมขอบคุณครับ
มีบ้านใหม่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับเดี๋ยวตากลับก่อนเด้อ
ครับผมอ่าตาดีใจ
ตาก็มาขอบคุณคุณเหน่งนะคะ
เออ
เพราะว่าผสมผลสำเร็จเนาะ
เวลาว่างก็มาเล่น
ครับ
หาตาชาญเด้อ
บ้านเสร็จเดี๋ยวไปหาครับผม
ครับครับ
ครับ ก็ตาชาญมาเยี่ยมครับ
อาจารย์ประสบผลสำเร็จในด้านการทำ
ก็มา เอ่อ
YouTube แล้วนะคะ
ขอบคุณที่เราช่วยดูแลช่องของตาชาญนะครับตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อืม ก็คือคุณเหน่งนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่ตั้งชื่อช่องแล้วก็ตาชาญบ้านกกอกแล้วก็ดูแลเรื่องค่าจ้าง
ตาชาญก็ได้กลับไปแล้วนะคะ
ของบัญชี
ตาชาญ ยินดีด้วยเด้อประสบผลสำเร็จแล้ว
เฮ้ยได้ประสบผลสำเร็จ
ค่ะ
ยังมาตายไม่ทันได้
บ่
ยังมาตายโคตรน้ำเพิ่นนี่
จาก
เขาเคยมาตาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ฮะ
ซับสไครบ์ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ
บ่
สวัสดีค่ะ